สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้การยกเลิก การเลือกนะครับ ยกเลิกการยกเลิกการเลือกนี่ก็ อาศัยพิมพ์ตัว R นะครับ ตัว R ลงไป ซึ่งการยกเลิกการเลือกนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งเกิดขึ้น แล้วก็บังเอิญว่าเราเลือกวัตถุนั้น แล้วแต่ว่า มันมีการเลือกเยอะแยะ แต่ว่าเราบังเอิญว่าเราไม่ต้องการเลือกตัวนั้น เราก็ยกเลิกการเลือกออกไปซะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับคงจะ ลองใช้คำสั่งคำสั่ง trim นะครับ สั่ง trim trim เสร็จผมจะ trim ออกเส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วก็วงกลมอย่างนี้นะ ผมว่าผมเลือกเส้นที่จะ trim หมายความว่า เลือกเส้นนี้เส้นนี้บังเอิญบังเอิญเอ้าผมเลือกเกินเส้นนี้ผมไม่เอา ผมจะเลือกเส้นนี้เส้นนี้แล้วก็วงกลม อย่างนี้นะ แต่ว่าเส้นเส้นนี้ผมไม่ต้องการที่จะ trim หมายว่าไม่ ไม่ได้เอาเป็นเส้นที่จะ trim ทำยังไง บังเอิญว่ามัน มันมีหลายอันแล้วก็ไม่อยากย้อนคำสั่งใหม่ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็จำเป็นที่ต้อง เอ่อย้อนเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราสมมุติว่าเราไม่อยากจะย้อนคำสั่งไปเริ่มต้นที่คำสั่ง trim ใหม่ เพราะว่าบางทีเราเลือกวัตถุไปเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นสิบ ยี่สิบแต่บังเอิญบังเอิญมีเส้นนี้เดียวที่ไม่เอา ไม่เอาในการเลือกคำสั่งนี้ก็คือ นี่เราก็พิมพ์ตัว R ลงไปนะครับพิมพ์ตัว R นะ ลงไปแล้วก็คลิกอันที่ไม่เอาออกก็คือ remove ออกนะฮะจากนั้นก็ดำเนินการคำสั่งต่อไป แล้วก็ trim ไปตามปกตินะครับ ก็ trim ได้เลยทีนี้ อ่าครับ trim อะไรก็ว่าไป นะครับ ครับ อันเมื่อกี้ นี่นะ นี่นะก็จะถูกตัดออกไป นี่เราไม่เอาก็ลบไปอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เราก็จะได้ การยกเลิก คำยกเลิกวัตถุที่จะเลือกนั้นออกไป โดยโดยใช้พิมพ์ตัว R ลงไปในระหว่างที่ป้อนคำสั่งนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ